จะดักแทงซ้ายครับโดนหมัดสวนมาโอ้ทุ่มทิ้งลงไปเลยครับ เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่ในรองคู่เอกนะของศึกเพชรยินดี prydetv ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เป็นฝ่ายแดงครับเพชรขุนศึกครับปะทะกับเจ้าทัศน์นะ เปิดกันมายกสามเลยครับตอนนี้ ทัศน์ต่ออยู่ประมาณห้าสี่นะเหมือแดงครับ โอ้ยแหลกแข่งกันแล้วแหมมีศอกโอ้จับทุ่มทิ้งไปครับ แหมอาศัยความใหญ่ครับเพชรขุนศึก ดูครับเปิดยกสามมาก็เข้าวงในจับตีเข่าโอ้จับดิดทิ้งลงไปครับทัศน์ โอ้บอกเลยว่าไฟนี้นี่ซ้อมเพชรยินดีด้วยครับทัศน์ โอ้โดนศอกขวาไปครับ เพชรขุนศึก เข่าโอ้ยขวาคาไว้ครับ แม่จะครบยกหรือเปล่าครับคู่นี้ ไป ไปโอ้เพชรขุนศึกนี่ก็ใหญ่เหลือเกินครับ ดูครับรูปร่างจะมีผลหรือเปล่าครับคู่นี้ โอ้ยหันล่างไปครับ อ่าขึ้นคอได้ครับทัด ตีได้ไหม ไปครับเดินต่อครับเพชรขุนศึก หักออกไปครับทัดแข่งขวาอุ้ยกระโดดฟันศอกแหมวืดไปครับโดนศอกสวนคืนครับ โอ้ยโดนเหลี่ยมนี้ไปครับหงายท้องไปเลย เดินต่อครับเพชรขุนศึก นี่แหมตวัดคืนครับ โอ้โหแหม มาเดหนามย่อหนามบงครับ หันล่างไป หันล่างไป โอ้ยศอกซ้าย ศอกขวา โอ้โหแม่เพิ่งจะยกสามเองนะ โอ้เล่นแบบนี้ไปปลายจะเป็นยังไงครับคู่นี้ โอ้ไม่ผ่อนให้หายใจเลยครับไปใส่กันต่อครับ เหลือเวลาห้าสิบวิครับโอ้โอ้ย ทำได้ดีครับเพชรขุนศึกตีไป ศอกขวาโอ้ยหน้าโยก ไปอ่ะโอ้โหเตะโอ้เตะขวาลูกนี้ครับถึงก็เสียหลักล้มลงไปเลยครับเพชรขุนศึก แทงซ้าย อยู่ในครับ ไป แม่เจ้าทัศน์นี่ขึ้นคอได้นะแต่ตีไม่ได้ครับ ไปครับเดินต่อครับเพชรขุนศึกใช้ความใหญ่ครับเดินบทเดินบี้ ไปหน้าไว้ครับ ตั้งกำแพงคาไว้ครับโอ้ยต่อยขวาเตะซ้าย โดนขวางหน้าแทงไป หมดยกที่สามครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกที่สี่ครับแหมตอนนี้เจ้าทัดต่อไปถึงสามช่วงตัวกันเลยทีเดียวครับ แต่ขุนศึกนี่ อาจจะต้องเปิดเกมบุกอย่างเต็มกำลังโอ้ยโดนหมัดขวาสวนไปครับ โอ้จะดักแทงซ้ายครับโดนหมัดสวนมาโอ้ทุ่มทิ้งลงไปเลยครับ <laughs> โอ้ความเป็นมวยนี่เจ้าทัดเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ผลักออกไปครับโอ้ยแข้งขวา ต้องมีลูกน้ำด้วยนะเพชรขุนศึกครับ จะโถมไม่ตีเข่าเดียวไม่ได้นะ โอ้เขาจับทางถูกแล้วครับ ซ้ายไปโอ้ย แทงขวาครับทัดโอ้โดนโยนเข่าโอ้เข่าไป ไปครับเดินต่อครับเพชรขุนศึก ตรงนี้จะออกขวาลังเลโดนขวาดักไว้ก่อนเลยครับโอ้โห แม่คิดช้าทำช้าก็อย่างเงี้ย โอ้ยโดนศอกอีกแล้ว แม่โดนเยอะเหมือนกันนะเพชรขุนศึกครับ โดนทั้งศอกทั้งแข้งทั้งอะไรตีไว้ <laughs> ตีได้ตีใหญ่เลยครับนี่ไงพลิกล้มลงไปเลยครับ ไหวครับเวลาเหลือเยอะครับเพชรขุนศึก เนี่ยตั้งกำแพงคาไว้แข้งขวาอุ้ยดูน้ำหนัก ยังไงครับเพชรขุนศึก โอ้ดูผีผามเข้าไปกอดตีเข่าเนี่ยไม่ได้นะไม่มีลูกนำเลยครับ โอ้เขาจับทางไว้ได้หมดแล้วครับ ยังไงครับดู ซ้ายนี่โดนขวาเข้ากลางหลังเลยครับ ขวาไป ดู เดินดุ่ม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 ไปจับตีเข่าเลยเขาจับทางทันหมดแล้ว นี่แลกไปคนละแข้งครับมาเด็กขวามาโอ้ยโดนหมัดไปเด็ก กึ่งหมัดกึ่งศอกครับ ดูเลยเดินดุ่มๆไปหาเขา หมดยกที่สี่ครับ นะครับปล่อยตัวมายกสุดท้ายครับรองคู่เอกศึกเพชรยินดีครับและ prydetv ครับ ฝ่ายแดงครับเพชรขุนศึกครับปะทะกับน้ำเงินครับทัดครับ ไม่มีอะไรเสียแล้วครับต้องนับน็อกอย่างเดียวนะ เออต้องเออต้องออกมงออกหมัดอย่างนี้ต้องมีลูกนำอย่างนี้ <laughs> โอ้ควรทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะ ต้องนี่ไง โอ้โหแม่ตัวเล็กจับตัวใหญ่เหวี่ยงหงายท้องเลยครับ โอ้สวมหมวกน็อกแล้วครับทัด ประมาทไม่ได้นะทำไปเล่นหมัดมวยครับ เผลอใจนิดเดียวนี่หล่นได้เลยนะ โอ้น่าจะน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วดูแล้ว ดูเลย เข้าโดดไป ไม่มีลูกนำเลย ขวามาโอ้ยคนละแข้งดู เข้ามาก็รวบไว้อยู่เลยครับ ชกรอเสียงระฆังครับตอนนี้ เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับ แหมผิดตรงเลยครับเดี๋ยวมารอดูผลการชูมือกันแหมไง โอ้เติงรอ ผลชูมือเลยครับ รอดูครับกรรมการท่านสุดท้ายครับ ดูน่าจะ ตามนั้นนะครับไปน้ำเงินครับผมเจ้าทัศน์ครับเอาชนะคะแนนเพชรขุนศึกไปได้ครับตัวเล็กกดตัวใหญ่อยู่เลยครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ